เพลงมนต์รักดอกคำใต้ จากพ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด ห้ามเครียดเด็ดขาด ทานอาหารพฤกษาชาติ พืชผักผลไม้เยอะๆ ร้องเพลงบ่อยๆ จะไม่เป็นโรคร้ายโควิด พลิ้ว ลมพัดชาม ดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ ละนอ เจ้าดอกคำใต้ เจ้าหวานดอกไว้ เหมือนคอยเตือนให้ใจฝัน หอม ทวนหวนชื่น ค่อนคืนครั้งหนึ่ง ซึ้งใจจนสุดรำพัน โอ ละนา เธออยู่เคียงฉัน เกี่ยวก้อยคล้อยตามกัน สวรรค์นั่นแหละบัญชา มน รัก ระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่งที่ ใจ สอง เราสาว หนุ่ม ก็กุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ ละนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้ สู่สวรรค์ มนต์รักระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่งที่ใจ สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยว นิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ้ละนอเจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้ สู่สวรรค์